ว่าไงเอมิลี่
พี่อานีเกิดเรื่องใหญ่แล้วแย่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะแกใจเย็นก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ไหนอะเดี๋ยวไปหา
เขาอยู่มหาลัยอยู่เลยอ่ะ เขากำลังนั่ง อ้าว ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่อานีเกิดเรื่องแล้ว
เฮ้ย
เทอมนี้เราต้องลงทะเบียนเองนะ
ฮะ ลงทะเบียน
เดี๋ยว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 จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว ความสวยของน้องนี่ทะลักออกมาจากจมูกพี่เลย เออพี่เห็นว่าเรามีปัญหาใช่ไหมเรื่องการลงทะเบียนเนี่ย พี่ก็คิดว่าพี่อาจจะช่วยน้องได้นะจ๊ะ สวัสดีครับ พี่ชื่อมาโนส พี่เรียนอยู่ปี2คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ข้อมูลเรื่องการลงทะเบียนเนี่ยพี่อะรู้ดี ถ้าจะให้เปรียบเทียบการลงทะเบียนกับพี่แล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับความน่ารักที่เกิดมาคู่กับใบหน้าของน้องไงนะจ๊ะ น้องเอมิลี่แล้วก็น้องชยานีมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ พี่จะขออธิบายตั้งแต่ต้นเลยแล้วกัน
การลงทะเบียนเรียนปกติ ให้น้องๆไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย ให้คลิกสำหรับนักศึกษาปัจจุบัน ในส่วนของหลักสูตร ปริญญาตรี และเลือกระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษา New ASIS โดยใส่ Username และ Password ของที่มหาวิทยาลัยกำหนดให้ถูกต้อง เมื่อถึงหน้านี้ให้น้องเลือกเมนูลงทะเบียนรายวิชา และลงทะเบียนเรียน การลงทะเบียนจะง่ายมาก เพราะน้องๆที่เข้ามาลงทะเบียนเป็นครั้งแรก ระบบจะแสดงวิชาตามแผนการเรียนที่ภาควิชาได้กำหนดไว้ ในแต่ละภาคการศึกษา ส่วนในรายวิชาที่ยังไม่ได้กำหนดกลุ่ม ระบบจะแสดงข้อความเลือกกลุ่ม เพื่อให้น้องเลือกกลุ่มเองได้ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้คลิกถัดไป ในหน้าจอนี้น้องๆสามารถตรวจสอบกลุ่มที่ได้เลือกไว้ และตรวจสอบจำนวนเงินที่ต้องชำระ สามารถกดดูตารางสอนได้ ตารางสอนวิชาแสดงวันเวลาที่น้องๆได้ลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 3 การชำระเงินสำหรับน้องๆที่อยู่ในสถานะปกติ ไม่ติดวิทยาทัน หรือติดโปร ระบบจะข้ามมาที่หน้าจอสเต็ปที่ 5 ซึ่งน้องๆต้องทำการเลือกวิธีการชำระเงิน ว่าจะเลือกการชำระเงินแบบหักจากบัญชี หรือพิมพ์ไปจ่ายเงินเองที่ธนาคาร หากน้องเลือกหักจากบัญชีธนาคาร ให้น้องลงทะเบียนอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารกรุงไทยจากบัญชีของมหาวิทยาลัย จึงจะทำการลงทะเบียนแบบหักจากบัญชีได้ หรือน้องสามารถเลือกแบบปริ้นใบจ่ายเงินไปจ่ายเองที่ธนาคาร ให้เลือกที่ Bill Payment และคลิกใบแสดงรายวิชาที่ใช้ลงทะเบียน ระบบจะแสดงใบเรียกเก็บเงินและใบแสดงรายวิชาที่ลงทะเบียนในรูปแบบของ PDF แค่นี้น้องก็ปริ้นไปจ่ายเงินได้เลย แต่เดี๋ยวก่อน ในหน้านี้ให้น้องสังเกตตรงวันกำหนดชำระในใบจ่ายเงินให้ดี เพราะต้องชำระตามวันและเวลาที่กำหนดไว้ มิเช่นนั้น การลงทะเบียนทั้งหมดจะถูกยกเลิกทันที และต้องไปรอวันลงทะเบียนล่าช้า หากมีข้อสงสัยหรือปัญหา ติดต่อสำนักงานทะเบียน หรือที่ตึกอธิการในวันและเวลาราชการหรือโทร 024708148
เออน้องอย่าลืมไปชำระเงินภายในวันที่กำหนดด้วยนะครับ อ้าว เออ เอ้ยน้องไอ้ยน้องน้องน้อง